อืม ตามมา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย โอ้กว่ากายครับผม สวยๆเลยครับ อือหือเจ๋วครับผม อือหือ จะหลุดแล้วครับ จะหลุดแล้ว ชื่ออ๋อถ่ายภาพครับ